สวัสดีค่ะกิ๊กอินเมกาค่ะ มาแล้วสำหรับ EP แรกของการอัปเดตร้านพิซซ่าที่กรุงเทพของเรานะคะ จะพาทุกคนไปดูร้านพิซซ่าของ GO ที่จะมาเปิดที่ถนนเพชรบุรีกรุงเทพนะคะ รอ GO ตื่นอยู่พักใหญ่เลยนะคะทุกคน ตอนนี้ไปถึงไหนอัปเดตอะไรยังไงบ้างเนาะโอเค
อืม
ไปกันครับ
ไปครับ
Getting ready to go outside.
Gio.
How do you feel? รู้สึกยังไงบ้าง ฝันจะเป็นจริงละ
ตื่นเต้นสู้ๆเนาะ
ตื่นเต้นสู้ๆโอ้ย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 กลัวลิฟต์หนีบ มันหนีบจริงนะทุกคนลิฟต์เนี่ย This elevator.
I was walking in the elevator with Gio right here,
อือหือ
and I walk in and it closed like on him. And I like hug him like that, and the elevator's like,
มันหนีบแรงมาก
oh, like that.
อ่ะ
Like that, right? Or does this go under like that? Like that?
โอ้โห นี่หรือบางกอก มาถึงร้านแล้วค่ะ และนี่ก็คือร้านที่ทุกคนจะเห็นในวิดีโอของพวกเราหลังจากนี้ไปอีกนานเลยนะคะ เพราะว่านี่คือสาขาที่ 3 ของร้านพิซซ่าของพวกเราที่จะมาเปิดที่ประเทศไทยค่ะ เป็นสาขาแรกในไทยนะ คอนเซ็ปต์ก็คือ born in USA baked in Bangkok
Neapolitan style เหมือนพิซซ่าอเมริกา แล้วก็เหมือนพิซซ่าอิตาลีนาโปลีใช่ไหมแต่ไม่ใช่เหมือน
อือฮึ
100% 100% a little mix between the two fusion ครับ
ใช่ ก็เกือบ100%แล้วนะคะ แต่ยังไม่100%เพราะว่าเรายังมีเตาอบพิซซ่าขนาดใหญ่ที่เราจะเอามาวางไว้ตรงห้องนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า พอเตามาลงแล้วเนี่ยจะแปลกตายังไงบ้างนะคะ ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงถนนบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะเยื้องๆกับท้ายซอยทองหล่อดีทุกคน ก็คือสามารถที่จะเนี่ยเดินทางมาได้สะดวกนะคะ มีที่จอดรถด้วยข้างๆปั๊มบางจากเนาะเดี๋ยวกิ๊กไปถามคนท้องถิ่นว่าเราจะอธิบายยังไงดีให้ทุกคนได้เห็นภาพเลยว่ามันอยู่ที่ไหนนะเพราะกิ๊กเองก็อธิบายไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะ มาดูบรรยากาศร้านกันนะคะเอาเดินเข้าร้านมาก็จะเป็นบาร์ตรงนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าพวกเราควรจำหน่ายเครื่องดื่มประเภทไหน นี่คือคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ คือข้างร้านของพวกเราเนี่ยเป็นร้านขายไวน์นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราจะมีไวน์อยู่แล้วเนาะพิซซ่า beer and wine หรือว่าพิซซ่า cocktail and wine ดี
กินอะไรครับ
รับอะไรดีครับ
น้ำกินอะไร เอาน้ำอะไรครับ
<laughs> น้ำอะไรครับแล้วก็ kitchen นะคะ มาดูครัวบ้างดีกว่า ครัวเนี่ย100%แล้วข้างในนะคะ ไม่มีอะไรจะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมแล้ว ตรงนี้ก็คือพร้อมที่จะใช้งาน เดี๋ยวอีกประมาณ2-3วัน พวกเราก็จะมา test ระบบนะคะ ถูกไหมจีโอ <laughs> ร้านนี้นอกจากจะมีพิซซ่าแล้วพวกเราจะมีอาหารอย่างอื่นด้วย ก็เป็น side dish สำหรับพิซซ่านะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีปีกไก่ทอดพาสต้านิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้คนไทยบางคนที่อาจจะมาทานพิซซ่าแล้วอยากจะกินอย่างอื่นด้วย อาจจะมีเมนูข้าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้ว่าอยากกินอะไรอยากกินเมนูอะไรนะคะ ครัวยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เป็น cook เนาะตรงนี้ก็จะเป็น clean area นะคะ เป็นพวกเครื่องล้างจานมี shelf แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น sink แล้วก็ตู้เย็นด้วย ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ prep นะคะ prepare อาหารเนาะสำหรับเตรียมของอะไรต่างๆนะคะ เจาะลึกให้เห็นถึงครัวข้างใน นี่ห้องครัวประมาณนี้เลย ไปดูเตาอบ ใช่เมื่อกี้กิ๊บบอกว่าเตาอบยังไม่มา แต่ว่าร้านเราจะมีเตาอบสองเตานะคะ เตาแรกมีมาแล้วเป็นเตาเล็กนะคะ นี่ก็คือเตา backup ของ เรา
Pizza tools right here.
อือฮึ
Pizza dough.
คลาสสิกมากทุกคน ก็ทำเตาตรงนี้ได้สำหรับ order to go หรือว่าถ้าเรายุ่งมากๆ ก็จะช่วยทำให้พวกเราทำพิซซ่าได้เร็วมากขึ้นอีกด้วยนะคะ And we have another kitchen และเรามีครัวเพิ่มอีกหนึ่งครัวตรงนี้
Space for something right here.
เป็นยังไงบ้าง GO เป็นครัวเล็กๆ ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าครัวโชว์เนาะ คือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำในครัวใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งสำหรับพิซซ่า เพราะว่าโซนนี้จะเป็นพิซซ่าทั้งหมดเลยทุกคน บริเวณนี้ก็จะเป็น bar area สำหรับทำพิซซ่านะคะนี่ก็จะแก้ไขเอาตรงนี้ออกนะคะ ทุกคนเป็นโล่งๆเลยเพื่อจะให้เราได้ทำพิซซ่าในฝั่งนี้ แล้วก็เป็นบาร์ขึ้นมานะคะทำให้ฝั่งทางนู้นเนี่ยสามารถมองทะลุเข้ามาข้างในได้ เสิร์ฟพิซซ่ากันตรงนี้ได้นั่งทานที่บาร์ได้นะคะ ต่อไปก็จะไปดูโซนข้างหลังบ้างนะคะ จริงๆ ร้านพวกเรามี 2 ชั้นด้วยนะ ชั้นข้างบนยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ยังคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นที่นั่งเพิ่มเติม แต่ว่าชั้นล่างตรงนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะทุกคน Mood and tone ก็จะมีความ rustic นิดนึงนะคะ ก็มีความเก่าๆ แบบเก่าแบบตั้งใจเนาะคือทำสวยมาก อันนี้กิ๊กต้องยกเครดิตให้กับเจ้าของเขาคนก่อนหน้านี้นะคะ คือที่นี่ไม่เคยเปิดเป็นร้านอาหาร แต่ว่ากำลังจะเปิดเนาะคือได้เรามา take over พอดี คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ตกแต่งเนี่ยไม่เคลมว่าเป็นของพวกเรานะ คือพวกเราไม่ได้ทำเองนะคะ ไม่ใช่เป็นหัวคิดของพวกเราเนาะ คือแน่นอนว่ามันจะต้องมีอิฐอยู่แล้วในความคิดของกิ๊กนะ เพราะว่าร้านของพวกเราเป็น brick oven pizza ตรงคอนเซปต์สุดๆ ฝั่งนี้ก็ทองเหลืองเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำโอเค
Yeah. Upstairs?
ร้านมีชั้น2ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นึกว่า เอ๊ะ จะตกแต่งอะไรยังไงที่เสียงสะท้อนมากทุกคน ชั้น2ค่อนข้างกว้าง คือถ้าที่นั่งข้างล่างไม่พอก็สามารถขึ้นมานั่งชั้น2ได้ <laughs> ร้อนไหมครับจีโอ ข้างล่างเย็นกว่าเนาะ ข้างล่างเปิดแอร์เนาะ เห็นบรรยากาศร้านแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพิซซ่าเนาะ พิซซ่าที่พวกเราจะนำมาที่ไทย จะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากที่ไทยยังไง ยังไงก็ต้องมาลองชิมด้วยตนเองนะคะ แต่เบื้องต้นสไตล์พิซซ่าที่พวกเราจะนำมาที่นี่นะคะ เป็นเหมือนกับที่เราขายที่อเมริกาเลย ก็คือเป็นนีโอนาโปลี เป็นพิซซ่าสไตล์ที่ประเทศไทยยังไม่ค่อยมีนะคะ คือคำถามที่หลายคนอาจจะถามก็คือแล้วร้านพิซซ่าที่อเมริกาจะเป็นยังไง พี่ชายไทเลอร์ทำร้านสาขาที่2นะคะ ก็เปิดอยู่ตลอด แต่ว่าเมื่อเราเปิดร้านนี้เนี่ย พี่ชายไทเลอร์ก็จะมาที่นี่ด้วย นี่
กับพ่อกับแม่กับน้องสาวไทเลอร์ครับ
พ่อแม่น้องสาว คุณพ่อโทนี่มาเปิดร้านนี่ด้วยนะคะ
โอ้
ก็คือเป็น original ของแอนโซพิซซ่าเพราะฉะนั้นเขาไม่มาไม่ได้นะ ต้องมาตัดริบบิ้นอยู่แล้ว ยังไงก็ลองมาเจอคุณพ่อโทนี่ที่นี่กันนะคะ ถ้าใครมาวัน opening มาวันเปิดได้เจอแน่นอน แล้วหลังจากนั้นพี่ชายไทเลอร์ก็จะกลับไปที่ร้านที่อเมริกา แล้วก็ทำร้านต่อไป เพราะฉะนั้นร้านสาขาที่ 2 เปิดปกติ แต่ว่า food truck ของพวกเราปิดเอาไว้ 1 ปีนะคะ พวกเราตั้งใจว่าจะทำร้านที่นี่ด้วยตนเอง ก่อนที่จะกลับไปที่อเมริกาแล้วก็ทำ food truck ต่อเนาะซึ่งที่ food truck ที่อเมริกาเนี่ยจะเป็น catering 100%เลยนะคะ คือบริการจัดงานเลี้ยง จัดเลี้ยงพิซซ่าเท่านั้น การที่จะเปิดจาก 3 ไป 4 หรือว่าเปิดร้านที่ 3 แล้วก็ปล่อยให้คนที่เราไว้วางใจทำต่อ แล้วก็กลับไปทำอีกร้านหนึ่งอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่หลายๆคนบอกว่ายาก เราก็รู้ว่ามันยากนะคะ เพราะเราเคยผ่านการเปิดร้านสาขาที่ 2 มาแล้ว กว่าเราจะปล่อยให้อีกคนนึงทำได้ โดยที่เราไม่ต้องไปอยู่ที่นั่นทุกๆวันเนี่ย คือมันยากลำบากผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะคะ และเราก็จะลองทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งกับร้านที่นี่ที่กรุงเทพนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะ support พวกเรากันต่อไปนะคะ โอเค เสร็จแล้ว วันนี้มาดูร้านเสร็จแล้ว ไปไหนต่อดี วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ของพวกเราค่ะ เดี๋ยวเจอกัน EP 2 EP หน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ